ไปแล้วนะครับ ทีมงานโทรศัพท์ครับ สามบีบี มาจากกาฬสินธุ์เด้อทีมนี้เด้อ ขอหัวหน้าหน่อยครับ นี่หนุ่ยเด้อหนุ่ยหนุ่ย กุ้งกุ้งไปท้อยสายลงผุนให้เขาไปยืนย่างมาได้
สิบจีวะ
ไปไป
นุ่งหน่อย
หน่วยมาใส่อีหลีบ่ มาใส่ไปไป ความสูงความสูง บ่ปีน ข่อยยังไต่ขามสูงกว่านี่
สายมันตัดไก่
ไปแล้วไปแล้วนี่สูงนะสูง สูงจากน้ำเนอะ นี่สูงจากน้ำเนอะนี่ ไปไปไปอย่าหยุดไหมล่ะ ป้าโท ไปแล้วไปแล้ว ถอยแม่ถอยแม่ ไปแล้วไปแล้วครับไปแล้ว หนุ่ยเด้อหนุ่ยหนุ่ยแอนเขียวครับเขียวครับขอดูหน้าหน่อยเขียวนะ <laughs> ไปแล้วไปแล้ว ยังติดตามตลอดนะครับชายคนนี้ครับ ไปไปอย่าหยุด เฮงหยุดเฮงโยนเฮงหยุดเฮงโยน ไปไป
แห้งยนแห้งยนเอาไปไป
ไปไปเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็ว ไปไปไป
มาแล้วไกลมาแล้ว
เร็ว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 ใกล้แล้วใกล้แล้ว ใกล้แล้วเว้ย ไปไปไป
เรื่อยเรื่อย
เวียดเวียดเปียวไขควงเนี่ยเวียด โอ้เข้าป่าไปแล้วครับ
ไปนั่นน่ะ
คนข้างหลังเด้อเสือเหลือง
เสือดำกับว่าเจ้า
ว้า สุดยอดครับสุดยอดมาก